สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ เพื่อที่จะมาชมมังกรฟาร์มลาบราดอร์ตะวันออก มีลาบราดอร์ระดับแชมป์ด้วย เจ้าของเป็นใคร แล้วก็มีการเลี้ยงดูยังไง เดี๋ยวตามผมมานะครับไป สวัสดีครับคุณมังกรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เรามานั่งพูดคุยกันนะครับคุณมังกรเนาะ
ครับผม
ว่าลาบราดอร์ที่นี่ มีดีกรีอะไรบ้าง
ได้ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์ด้วย
ได้ครับใช่ครับ
ครับ มีเยอะไหมฮะ
เอ่อแชมป์สามตัวครับที่นี่ครับ
แล้วก็มีสีอะไรบ้างครับที่ที่เห็นเนี่ย
อ่า ตอนนี้แชมป์มีสี choco นะครับ แล้วก็มีสีฟางข้าวนะฮะหรือว่า
ครับ ครับ
yellow นั่นเอง ครับ
อืมครับ ส่วนน้องๆมีไหมฮะ เด็ก
ตอนนี้ก็มีอยู่สองชุดฮะ
ๆ ครับ
เดี๋ยวให้ชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปนั่งพูดคุยกันนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไง
ได้ครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังไงถึงมาชอบลาบราดอร์
โอเคครับ
โอเคปั๊บ ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่กับคุณมังกรแล้วครับ ที่พูดถึงฟาร์มเราหน่อยว่า มีความเป็นมายังไง แล้วก็ตั้งมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอเค จริงๆ ฟาร์มของเราเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ แปด ปีนะครับนะ ก็คือจะเรียกว่าฟาร์มซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงน้อง labrador อยู่แล้วนะครับ
อืม
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ส่งประกวด
ครับ
ส่งประกวดเสร็จแล้วได้แชมป์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราลองเพาะพันธุ์ดูดีกว่านะครับ
เออ
ซึ่งจริงอาชีพหลักของผมเองเนี่ยก็ อ่าเป็นตลอนะครับแล้วก็เป็นอู่อยู่แล้ว
ครับ อ๋อเป็นครับ
นะครับแต่คราวนี้ว่าชอบเลี้ยงน้องหมา
ครับ
ก็เลยเลี้ยงเล่นๆไปเลย แล้วก็ไปไปมาก็เลยจริงจัง
อ๋อ
นะครับ ตอนนี้ก็ปีที่แปดแล้วฮะ เลี้ยงมาน่าจะ มีลูกค้าหลายร้อยคนแล้วนะครับ
แต่ตรงนี้จะเป็น อ่าชุมชนนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่าด้านในก็จะเป็นทำเป็นห้องปรับอากาศอย่างดีเลยแหละ
ครับ ครับ
เวลาเลี้ยงดูกันยังไงฮะ
เอ่อจริงๆแล้วการเลี้ยงดูของเราก็เลี้ยงไม่ยากนะผมเองก็จะมีน้องคอยดูแลนะครับฟาร์มให้อยู่ตลอดนะครับมีการอาบน้ำมีการ
อืม
ให้อาหารอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยของน้องนะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นห้องที่ค่อนข้างเก็บเสียงนิดนึงป้องกันการร้องเรียนจากชุมชนด้วยนะครับนะเพราะว่าน้อง
ครับ ครับ ครับ
labrador เนี่ย
ครับ
น้องเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่แล้วก็เสียงดัง นะครับแล้วก็จะมีเวลาพาน้องไปวิ่งเล่นนะครับใหญ่น้อยก็วันละชั่วโมงนะครับก็สลับตัวออกไปอาจจะมีพื้นที่โล่งๆให้เขาวิ่ง
อืม
นะครับแบบเต็มกำลังนะครับวันละประมาณสักสามสิบนาทีก็น่าจะเพียงพอ
ครับ ครับ
ครับ
labrador เนี่ยโอ้ไอคิวสูงมาก
ไอ คิว สูงครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตำรวจทหารนะครับก็จะมาขอซื้อน้องจากฟาร์มไป
อ
เพื่อที่จะไปืทำสุนัขเคนายก็มีมีการแบ่งปันน้องไปหลายตัวเหมือนกันนะครับนะซึ่งพันธุ์
ม ครับ
labrador ก็ติดหนึ่งในห้าของสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดนะครับ
พ่อพันธุ์ของมังกรฟาร์มเราหน่อยครับว่าไปได้มายังไง
ผมติดตามนะครับจากฟาร์มที่มีคุณภาพนะครับฟาร์มของจ่าเอกนะครับที่อยุธยา
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นฟาร์มที่ มีสุนัขที่เป็นเกรดประกวดแล้วก็มีการนำเข้านะฮะแล้วก็มีคุณภาพ
ครับ
ซึ่งมีการตรวจคัดนะครับโรคพันธุกรรมด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาซึ่งพ่อพันธุ์ก็ถือว่าเป็นเชื้อสายจากฟาร์มจ่าเอก
อืม
labrador นี่แหละครับ
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ตอนนี้ก็ทางฟาร์มเรามีน้องทั้งหมดที่ไม่รวมน้องลูกสุนัขเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสิบสองตัวครับ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร
ครับ
สิบสองตัวสำหรับเรานะเพราะว่าจริงๆก็ไม่ใช่ฟาร์มขนาดใหญ่พ่อพันธุ์ที่ฟาร์มนะครับก็มีสองตัว
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นสีฟางข้าวนะแล้วก็มีสีช็อกโกแลต
ครับ
นะครับซึ่งสีช็อกโก้เนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์ในปีนี้เลยนะครับ
อ๋อครับ
ชื่อน้องฮีโร่นะฮะอายุเกือบสองปีแล้วนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อแชมป์นะครับนะเจ้าแชมป์เนี่ย เป็นสีฟางข้าวนะครับเจ้าแชมป์ก็อายุจะเข้าสี่ปีแล้วนะครับซึ่งพ่อพันธุ์ก็เป็นพ่อแฮร์รี่นะฮะจากฟาร์มจ่าเอก labrador
โอ
นะครับส่วนแม่พันธุ์ก็ได้มาจากสายราชบุรีนะครับ
้ อ๋อ
ชื่อแม่ไข่มุกนะฮะ
ครับ
ส่วนแม่พันธุ์สายหลักเลยก็ได้มาจากจ่าเอก labrador เช่นกันนะครับซึ่งไปจบแชมป์มานะครับหลังที่เจ้าแชมป์ได้มานะเจ้าแชมป์คว้าแชมป์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสามส่วนแม่พันธุ์ชื่อถุงทองนะครับซึ่งเป็นลูกของเมบาสนะฮะเป็นสายอินเตอร์แชมป์เลยนะครับแล้วก็ส่วนแม่ของถุงทองเนี่ยชื่อสตอมนะครับก็เป็นแม่พันธุ์แชมป์ประเทศไทย
อืม อ๋อ
นะครับก็เป็นสายแชมป์ทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นแม่พันธุ์ที่นี่นะครับนะ
การบริการหลังการขายหลังจากที่เราให้กับ ลูกค้าไปเนี่ยยังไงบ้างครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่มาซื้อน้องสุนัขกับเราเนี่ยเราเองนะครับก็จะมีการแนะนำก่อนเลยนะครับว่า น้องอายุเท่านี้นะครับต้องทำยังไงบ้างฉีดวัคซีนวันไหนให้อาหารยังไง ให้ยาควบคุมเห็บหมัดยังไงนะครับรวมไปถึงยายาถ่ายพยาธิวัคซีนยังไงนะครับแล้วก็จะทำเป็น ตารางให้ลูกค้าเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ามือใหม่
อืม
นะครับเราก็จะให้คำแนะนำเรื่อยๆนะครับโดยการโทรพูดคุยหรือไม่ก็มีการโทรเข้ามาสอบถามจากลูกค้านะครับก็จะมีการดูแลน้องๆที่ฟาร์มของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของลูกค้าทางไกลนะครับนะ
ครับ
ที่มีการสอบถามแล้วก็อยากได้น้องนะครับรวมไปถึงการจัดส่งเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการเลือกน้องเลยนะครับเราก็จะโดยส่วนใหญ่ก็วิดีโอคอลให้ดูนะครับนะ
อืม ครับ ครับ
พอพอวิดีโอคอลได้น้องถูกใจแล้วนะครับเราก็จะมาดูตารางเรื่องของหนึ่งทางฟาร์มเราเนี่ยมาตรฐานก็คือส่งน้องหลังหกสิบวัน
อืม
นะครับเพราะอะไรถึงหลังหกสิบวันนะครับเพราะว่าน้องจะได้รับวัคซีนสองเข็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ ถ่ายพยาธินะครับโดยปกติทางฟาร์มจะถ่ายให้สี่ครั้งเลยนะฮะ
อืม
ทุกสิบห้าวันก็คือสองเดือนสี่เข็มสี่ครั้งพอดีและวัคซีนสองเข็มนะครับเรามั่นใจจนเรามั่นใจแล้วว่าน้องที่ฟาร์มเนี่ยออกไปเนี่ย
ครับ อืม
จะไม่มีปัญหาเรื่องของ โรคต่างๆแน่นอนโดยเฉพาะโรคลำไส้ส่วนการจัดส่งทางฟาร์มเราก็ มี บริษัทนะครับที่รู้จักกันนะครับใช้งานกันมานาน
ครับ
นะครับก็เป็นบริษัทที่รับส่งสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย
อื
นะครับ
ม
โดยส่วนใหญ่น้องก็จะนั่งหน้าไปกับคนขับนะครับนอนห้องแอร์เย็นสบายไปเลย
อืม
ส่งทั่วประเทศนะครับนะจัดส่งทั่วประเทศ
อืม ครับ
จะบอกว่าทั่วประเทศก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ไปสามจังหวัด <laughs> มีแค่นั้นเลย
กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นหมาตายหรือหมาอะไรพวกเนี้ยเคยเจอบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยเจอเลยครับแต่ถ้าเจอขึ้นมานะครับจริงๆทางฟาร์มเนี่ยของเราก็มีรับประกันอยู่สองอย่างนะครับ
ครับ
มีรับประกันสองอย่างก็คือหนึ่งคืนเงินเต็มจำนวนให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับแล้วก็สองนะครับถ้าลูกค้าไม่อยากได้เงินนะครับก็เราสามารถเปลี่ยนน้องตัวใหม่ให้ได้ตามช่วงเวลาที่มีน้องคลอดออกมา
อืม อ๋อ
ก็จะให้ลูกค้าเป็นคิวแรกในการเลือกน้องชุดต่อไป
อืมท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ที่นั่งอยู่กับพวกเรานะฮะ น้องแชมป์ครับ เป็น แชมเปี้ยนประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ครับเป็นแชมป์ประเทศไทยและเป็นแชมป์หลายสนามครับตัวนี้
นี่ครับ เขามีดีกรียังไงสรีระอะไรสวยยังไงครับ
โอเค
นำเสนอหน่อยฮะ
ครับน้องแชมป์เนี่ยนะครับนะ เขาไปประกวดตั้งแต่อายุหนึ่งปี
ครับ
นะครับแชมป์เนี่ยนะครับเขาจะหลักๆเลยเขาจะหัวใหญ่นะฮะโครงสร้างใหญ่
อืม
หัวกะโหลกตรงนี้จะใหญ่มากนะครับนะแล้วก็หุ่นของเขานะครับมันสมส่วนตอนนี้น้องอายุสี่ปีนะครับก็เขาเริ่มผสมตั้งแต่สองปีนะครับที่เป็นลูกแชมป์เนี่ยน่าจะประมาณเกือบร้อยตัวแล้วครับ
โอ้
เกือบร้อยตัวเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ลูกชายของแชมป์หรือว่าลูกสาวของแชมป์เนี่ย
ครับ
นะครับ ก็จะได้รับคำชื่นชมนะฮะถ้าส่วนใหญ่นะครับว่าแชมป์เนี่ยหน้าตาเขาจะหล่อนะครับ
ครับครับ อืมใช่
หน้าตาเขาจะหล่อนะครับ ลูกที่ได้ออกมาก็หน้าตาจะคล้ายพ่อนะครับหล่อนะครับ
ครับตอนนี้เราก็คงจะต้อง เดินดู รางวัลต่างๆของ มังกรฟาร์มของเราหน่อยนะครับคุณมังกรครับ ได้อะไรมาบ้างครับ
โอเค อันนี้นะครับเป็น แชมป์ของเจ้าฮีโร่นะฮะ เจ้าฮีโร่เนี่ยอายุเกือบสองปีแล้วนะครับนะ ก็เพิ่งไปคว้าแชมป์มาล่าสุดตอนเดือนมกราปีนี้เองนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าแชมป์นะฮะ อันนี้ก็ไปตั้งแต่อายุหนึ่งปีอย่างที่ผมบอกนะครับนะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้นะครับไปที่สนามสมุทรปราการ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นแชมป์มานะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าถุงทองนะครับ อันนี้ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยนะฮะ เจ้าถุงทองนะครับ ก็ดีกรีแชมป์ประเทศไทย ถุงทองยังไม่ได้ออกมาเลยนะครับนะตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นสนามอื่นๆของเจ้าฮีโร่นะครับนะ แล้วก็อันนี้เจ้าแชมป์นะครับ เป็นแชมป์ประเทศไทยเมื่อกี้เนี่ยไปจบที่สมุทรปราการ อันนี้ไปแข่ง อันนี้เป็นแชมป์ประเทศไทยเลยนะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เจ้าถุงทองกับ แฟนของเขานะครับ ซึ่ง เจ้า ไซมอนเนี่ยไซมอนเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับนะไซมอนเป็นสายอเมริกา ส่วนเจ้าถุงทองเนี่ยเป็นสายรัสเซียนะครับนะ อันนี้ก็เป็นโบรางวัลต่างๆนะครับ
ตอนนี้เราก็มายืนกันอยู่ในบริเวณ ห้องของน้องหมานะครับถือว่าการจัดการฟาร์มค่อนข้างดี
โดยปกตินะครับเช้ามานะครับก็จะมีน้องนะครับที่ทำความสะอาดดูแลพื้นต่างๆนะครับด้วยการฉีดน้ำขัดถูโดยปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็จะเราจะมีพัดลมดูดอากาศ
อืม
คอยทำให้ความชื้นมันแห้งไปโดยเร็ว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศนะครับ มีพัดลมหลายๆตัว แล้วก็ที่สำคัญเรามีแอร์นะครับที่ควบคุมอุณหภูมิให้สม่ำเสมอ
ครับ
นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องก็อุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย
อืม
นะครับขนต่างๆเขาเนาะน้องเขาก็จะสวยงามและก็แข็งแรง น้องชุดนี้นะครับ ก็อายุ ห้าสิบ วันแล้วนะฮะหนักประมาณ หกกิโลนะครับนะ ห้าสิบ วันได้วัคซีนไปแล้วหนึ่งเข็มนะครับ แล้วก็รอฉีดวันที่ หกสิบ อีกหนึ่งเข็มนะครับนะ ก็น้องก็ตัวใหญ่แข็งแรงมากๆนะครับนะ ส่วนน้องฝั่งนี้นะครับ อายุ สามสิบ กว่าวันนะครับนะนะครับ การสั่งจองน้องนะครับ ก็มีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องมังกรฟาร์มลาบราดอร์ตะวันออกนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด เก้า นะครับ แล้วก็ทางไลน์ก็เป็นมังกรตะวันออกนะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ แฟนเพจก็เป็นมังกร ลาบราดอร์มังกรฟาร์มลาบราดอร์ตะวันออกนะครับ ชื่อเดียวกันกับ TikTok
สำหรับราคาน้อง labrador ที่มังกรฟาร์มเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
แรงของที่ฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็จะมี เกรดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง สามหมื่น บาทนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งราคานี้ก็การันตีคุณภาพทุกตัว
อืม
นะครับ แตกต่างกันตรงไหนอาจจะเป็นที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ว่า labrador จริงๆเนี่ยมีตั้งแต่ ราคา ถูกๆไปจนถึงหลักแสนเลยนะครับนะก็แล้วแต่เกรดนะครับ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำเข้าแล้วการตรวจโรคที่แบบ deep detail เข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ ต้องขออภัยหลาย
อืม
ๆ ฟาร์มนะครับนะที่เปิดตรงนี้นะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจน้องที่ฟาร์มของเรานะครับ
ครับ
พิกัดเลยนะครับ ก็มาที่นะฮะสะพานสี่นะครับตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ทักเข้ามาก่อนได้นะฮะเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ มาดูน้องที่ฟาร์มชอบตัวไหนค่อยว่ากัน
ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงบริเวณหน้าอู่ ของคุณมังกรครับ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักๆกันเนาะ
ครับ
ครับ
ธุรกิจของเราก็จะมีในส่วนของอู่
ครับ
นะครับ แล้วก็หลักๆเป็นตลอนะครับ
อืม
ก็จะมีทั้งหมด เก้า สาขา
ครับ
นะครับ รวมทั้งอู่ด้วย ก็อยู่ในพื้นที่บ่อวิน
ครับ
นะครับ ส่วนสาขาหลักของเราก็ อยู่ในซอยบ้านพรสามสิบเก้านี่แหละฮะ
ครับ
สะพานสี่นะครับนะเข้ามาในซอยประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ
อืม
ฟาร์มก็อยู่ตรงที่เดียวกันเลยกับอู่แล้วก็ตลอของเรา
ครับ
นะครับ สาขาหลักสาขาแรกของเรา
ครับผม
นะครับฝากเข้ามาใช้บริการด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมนี่ฮะนอกจากจะได้มาชมน้องหมา
น้องหมาด้วยใช่ครับ
สวยๆเนี่ย มาปรึกษาในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยก็ได้เนาะ
ใช่งานช่วงล่างต่างๆงานตรวจสภาพรถต่างๆ
อ่า ครับผม
ได้หมดเลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณมังกรมากๆนะครับ ที่ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชม น้อง labrador ดีกรีแชมเปี้ยนประเทศไทยด้วย ขอบคุณมากครับคุณมังกรครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long. Holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right.